เปิดพิกัดร้านอร่อย ตามรอยลิซ่า BLACKPINK เรียกได้ว่าเป็นตำนานร้านแตกก็ไม่แปลกเลยสำหรับลิซ่า BLACKPINK ที่ไม่ว่าจะไปกินร้านไหนเหล่าแฟนคลับก็ขอตามไปลองชิมด้วย ช่วงที่ลิซ่ามีโอกาสกลับมาที่ประเทศไทย เราเลยขอทวนความจำร้านอร่อยที่ลิซ่าเคยไปกินมาให้ทุกคนไปตามรอยกันเลย มาที่ร้านแรก พระลานชัยบาร์บีคิว เป็นร้านล่าสุดที่ลิซ่า BLACKPINK ลงเครื่องมาปุ๊บก็ไปกินปั๊บ สายหมูกระทะหลายคนก็ไปตามรอยร้านนี้เป็นที่เรียบร้อย จุดเด่นที่นี่คือหมูนุ่ม ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อชุดเท่านั้นเอง พิกัดร้านโชคชัย สี่ ซอย ห้าสิบสี่ เปิดเวลาบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มครึ่ง มาถึงร้านที่สอง ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่ๆ เพราะเป็นการต่อยอดธุรกิจลูกชิ้นทอด ที่บุรีรัมย์กลับมาคึกคัก บรรดาพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแก้มปริ ใครอยากลองชิมแบบต้นตำรับที่ลิซ่าพูดถึงต้องไปแถวสถานีรถไฟบุรีรัมย์ รับรองมีให้เลือกหลายร้าน แต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางกรุงเทพก็มีให้ชิม เลือกในแอปพลิเคชันสั่งอาหารได้เลยจ้า มาที่สถานที่ที่สาม Vertigo and Moon Bar โรงแรมบันยันทรี ที่นี่เป็น rooftop bar สุดหรู ที่วิวสวยสุดๆ เป็นช่วงที่สาวๆ BLACKPINK มาเช็คอินขณะถ่ายรายการ Blackpink House ที่ประเทศไทย นอกจากค็อกเทลที่รสชาติเยี่ยมแล้ว มีอาหารให้เลือกหลากหลาย วิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆสุดโรแมนติกอีกด้วย พิกัดโรงแรมบันยันทรี เปิดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเลยทีเดียวจ้า สถานที่ต่อไป After You Dessert Cafe ทองหล่อ จริงๆ แล้ว After You ไปกินที่ไหนก็ได้ อร่อยเหมือนกันหมดทุกสาขา แถมกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพ แต่สำหรับแฟนคลับลิซ่า BLACKPINK อย่างเรานั้น ก็อยากตามรอย เพราะลิซ่าไปกิน After You Dessert Cafe ทองหล่อนั่นเอง มาถึงสถานที่สุดท้าย สมบูรณ์โภชนา สามย่านตึกจามจุรีสแควร์ ร้านอาหารที่เริ่มต้นความอร่อยมาอย่างยาวนาน ส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยรสชาติความอร่อย และราคาที่สมเหตุสมผล กลายเป็นร้านโปรดของใครหลาย ๆ คน ไม่เว้นแม้แต่ลิซ่าก็ยังมาชิม พิกัดร้าน สามร้อยสิบห้า อาคารจามจุรีสแควร์ ชั้น จี ถนนพญาไท เขตปทุมวัน กรุงเทพ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่มเลยทีเดียวค่ะ พวกเราเหล่าชาวบิง หากมีโอกาสก็อย่าลืมไปตำกันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ